ที่นี่คือวัดภูทอก วัดเจติคีรีวนาราม ตอนนี้เราก็มาถึงวัด ภูทอกแล้ว วัดเจติคีรีวนาราม ตอนนี้กำลังจะ ขึ้นสู่ ยอดเขา กำลังหาทางขึ้น ในทางขึ้น แน่ใจเหรือทางนี้ทางขึ้น เอาแล้วชั้นอื่นไปไหนอะ ถ้าอยากขึ้นชั้น3ชั้น4จะไปทางไหน มีแต่ชั้น5กับชั้น6ทางขึ้นภูเขา เส้นทางอีกยาวไกล ผู้ร่วมชะตากรรม ก้าวสิ ก้าวสิ ถ้าไม่ก้าว มันจะไปข้างหน้าได้ยังไง สิ่งที่เตรียมมาด้วยวันนี้ก็คือเป้ กระเป๋า ขาตั้งกล้อง กับพลังใจ ให้นึกถึงตอนเรียนแบกกระเป๋าหนังสือเดินขึ้นชั้น9แต่ทำไมโอ้ แต่ทำไมตอนนี้ มันก็เหมือนกับกระเป๋าหนังสือนะ <laughs> มันก็เหมือนกับกระเป๋าหนังสือนะ แต่ทำไมมันเหนื่อยกว่าวะ เฮ้ย คืออยากจะบอกว่าบันไดมันชันมาก มันไม่เดินเหมือนเดินขึ้นตึก บันไดมันชันมาก เฮ้ย นี่บรรยากาศสวนยาง แมงตอมตาก็เยอะๆ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีละช็อต เส้นทางยังอีกยาวไกล แฮ่ เพิ่งขึ้นมาได้ประมาณ 2-3 พักเองอะ นู่นข้างบนมือสั่นแล้วด้วย กล้องก็สั่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะไปไหนแล้ววะ
เราขึ้นกระเช้ามาได้
ขึ้น แล้วมันคนงานก่อสร้าง
คนงานอะไรนักท่องเที่ยวนี่แหละ
ป้ายบอกชั้น4อยู่เลยอะมือสั่นแล้วอะ สั่นมาก เฮ้ย จุดเสียวแรก มาแล้วครับจุดเสียวแรก ฝั่งด้านทิศตะวันตก เอาให้ดู นี่ โอ้โห นี่ เอาอีกทีให้ดูอีกที เนี่ย นี่นะครับแล้วลงไปข้างล่างนะฮะ กล้องหล่นนี่จบเลยนะครับ เราอุตส่าห์แบกขาตั้งกล้องขึ้นมาด้วย เอาละมันต้องได้ใช้ มันต้องได้ใช้ไม่หล่นนะวะโอ้โห เอาให้ดูให้ดูให้ดู ล่องดูล่องไม้
มันยังไม่สิ้นสุด
โอ้โห
มันยังไม่สิ้นสุดนะดูโน่นดูโน่น
แนะนำให้มา แนะนำให้มาขาสั่นแล้ว ขาสั่นแล้ว แล้วดูร่องหินดูร่องไม้โอ้โหสุดยอด เฮ้ย ขาสั่น ดูคนขาสั่นร่วมด้วย ขาสั่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ขาสั่นแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวจับกล้องดีๆก่อน ไม่น่ารอดนะเนี่ยหล่นตุ๊บนี่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วชั้นที่ 4 ยังเหลือข้างบนอีก ยัง พักเหนื่อย ข้างบนสวยมาก เป็นภูเขาหินทรายตั้งตระหง่านอยู่ ก้อนเดียว นะครับภูทอกแปลว่าภูเขาลูกเดียว
ผู้โดดเดี่ยว
ภูเขาผู้โดดเดี่ยว แล้วข้างล่างก็เป็นสวนยางพารา กับอะไรฮือกับสวนยางนั่นแหละมีแต่สวนยางทั้งนั้นเลย สุดลูกหูลูกตาเลย นะครับ มันจะดูร่มรื่นหรือยังไงแต่มันก็เขียวอะเขียวขจีดี ดูข้างบนนี้ก็เขียวขจีมากมายบางคน ขึ้นไปถึงชั้นที่ 7 ข้างบนเลย นะครับ แล้วก็ คือที่ผ่านมาเนี่ยที่เดินสวนทางกันเนี่ย มีแต่ผู้สูงอายุเดินขึ้นมา ทางนั้นเลย นะครับ ถ้าเราเดินไม่ถึงเราก็ <laughs> คงจะอายท่านเหล่านั้น โอ้สุดยอดมากแรงศรัทธาจริงๆนะอย่าลืมมา สัมผัส ภูทอก วัดเจติยาคีรีวนาราม นะครับ อันนี้อยากให้มาจริงๆสุดยอด ถ้ามาตอนเช้า
จะดีนะ
จะดีตอนเช้าผมคิดว่า ถ้าขึ้นมาตอนเช้าได้จะดีมากอากาศไม่ร้อนมาก อากาศกำลังเย็นๆขึ้นมาก็ มารับลมเย็นอยู่ข้างบน โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย วิวสวยวิวสวยครับ สามัญสำนึก พื้นฐานอยู่แล้วนะครับคือไม่สร้างความเสียหายใดๆให้ กับบุคคลหรือสถานที่ นะครับไม่จารึก สิ่งใดๆทิ้งไว้ มาชมธรรมชาติถ่ายรูป ชมบรรยากาศสวยงาม นะครับเราก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีแล้วนะไม่ทิ้งเศษขยะไม่ ทำลายข้าวของ ฝากรอยขีดเขียน นะครับ
ลงก่อน
เอาละเดี๋ยว เราจะเดินกันต่อ อีกหนึ่งรอบแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนให้ได้ คือจากมุมตรงนี้มองไปทาง ถ้าหันหน้า ไปทางนู้นนะครับ มองออกมาทางฝั่งตรงข้ามกันหน้าผาก็จะเป็นวิว ที่สวยงาม นะครับพื้น ก็เป็นพื้นไม้ ที่แบบนะก็เป็นไม้เนื้อแข็งแหละแต่ว่า มันก็ ผ่านกาลเวลามา ยาวนานนะครับ แต่ก็น่าชื่นชมมี สายไฟให้กับ เหมือนกุฏิฝั่งนู้นเนาะ หินทราย โดยแท้นะครับอย่าลืมมาเที่ยวแวะชมที่ภูทอกนะครับวัดเจติยาวนาราม ตอนนี้เราก็มาได้พบผู้ประสบภัย สองคนกำลัง <laughs> นั่งพักเหนื่อยนั่งชมวิวนะครับ อยากจะบอกว่าบรรยากาศสวยมาก ต้องดูอ่ะมันต้องดูอ่ะ นะ เดี๋ยวลดสเกลสักหน่อยสิ
ไม่มีใครตามเรามาเลย
เขากลับหมดแล้วมั้ง
5 โมงนะ
5 โมงอะไร ชั่วโมงนึงขึ้นถึงชั้น8อยู่ คือยังมีทางไปอีกคือมันจะเป็นทางเดินรอบภูเขา นะครับ
อืม
ทางเดินรอบภูเขาเลย ทางนู้น ก็ยังไปได้อีก
ไป
ไปเดิน ลงไปเรื่อยๆทางนู้นเราก็จะไปเจอพระ นะครับเมื่อกี้ คุณลุงกับคุณป้าเดินผ่านมาก็เลยสอบถามทาง แต่ทำไมตรงนั้นเขากลัวกันล่ะเหมือนเขากลัวกันแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่มันน่ากลัวจริงๆนะแบบว่า มันต้องมาโดนอ่ะมันต้องมาโดนนะอย่าลืมมาโดนนะครับนี่ก็จะเป็น บริเวณของ รอยโค้งนะครับรอยโค้งของ ทางเดินที่เลาะไปตาม หน้าผานะครับที่เห็นพื้นตรงนี้ก็ ถ้าเทียบกับ Sky walk ผมก็ว่าไม่ต่างกันนะ เพราะว่าจากที่ดูแล้วลองสังเกตดูนะครับ Sky walk ก็ Sky walk เถอะนะครับนี่ฮะ ลงไปนี่เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผาอยู่ข้างล่างนะ เนี่ยร่องเนี่ย เนาะ แล้วแบบว่านะ เนี่ยหน้าผาเนี่ย Sky walk ก็ Sky walk เหอะดูดิ เนี่ย แล้วดูร่องมีแต่ร่องใหญ่ๆครับโอ้ยนี่ก็จะเป็นทางเดิน พอได้มีแบบ ทางปูยาวไปเรื่อยๆหน่อย นะครับไม่หวาดเสียวจนเกินไป แต่ก็ ดูจากลักษณะของดินที่มันไหลเลย แล้วก็ไหลเขาแล้วเนี่ย เหมือนเขาเจาะ เหมือนส่วนหนึ่งเขาเจาะมีความรู้สึกว่าเขาเจาะผาด้วยเนาะส่วนหนึ่ง นี่ผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ เหมือนมันเป็นรอยเจาะ มันคงอยู่มันนานแล้วมันแบบว่า หลายล้านปี เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเจาะ เพื่อทำทางเดินนี่ นะ ว้าว อันนี้อ่ะ แดงอีกแล้ว <laughs> แดงอีกแล้วจ้า ทางเดินกับหลังคาตรงนู้นเขากลัวกันนะน่ะ <laughs> เขาไม่กล้าเดิน ก็ลองดูสิ <laughs> เอาดู ดูให้เต็มตานะครับนี่คือหน้าผานั่นคือทางเดินนะฮะ โอ้ แล้วนู่นต้องไปถึงนู้นสถานที่ปฏิบัติธรรมทางนู้น อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วเราต้องเสี่ยงไปเราต้องเสี่ยงไปให้ได้ ตอนนี้ไมค์มันก็จะเบาลงเพราะว่า ใช้ไมค์ built-in นะครับ ไมค์ Saramonic แบตหมดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปเปิดทิ้งไว้ตอนไหนแบตหมดเลยฮะ ไม่เป็นไรฮะเราได้ภาพสวยไปก่อน อันนี้เป็น ทางขนาด1คนเดิน ดูแผ่นไม้ อยู่ทางเดิน ประมาณ50เซน60เซน น่าจะเดินไปได้แล้วก็จะมี ที่พัก เหมือนที่ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าทางนู้น นะครับ มาไปดิ อย่าได้รอ โอ้ย เสียว
รออยู่นี่นะ ไปนานไหม
ไม่รู้
ให้ส้มกลับมาก็ได้
ส้มก็ยืนรออยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้มีพระพุทธรูปด้วย ฮะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผา นะครับ นี่เราเพิ่งผ่านทางมาตรงนี้ เพิ่งผ่านมา เหม็นนกอ่ะ ใช่ไหม โอ้โหโอ้โห โอ้ย มีทางเดินโอ้ยิ่งกว่า Sky walk อีก Sky walk ยังเป็นกระจก หนาๆ เดินได้ มีไม้กระดานบางๆ เนี่ยรอดตัวไปหนึ่ง จะขึ้นถึงชั้น7ไหมเนี่ย แค่ชั้นนี้ก็เสียวแล้วเนี่ย เอาจริงๆ มีทางขึ้นไปอีกนั่นเห็นทางไหม แต่ว่าเรา มาถึงอีกฟากของ หน้าผาแล้วนี่ที่เราเอาให้ดู นู่น โอ้เดี๋ยว ปรับแสงก่อน นี่เดี๋ยวเราเดินไปดู นี่น่าจะเป็นยอดภู เล็กๆนะยอดภูเล็กๆ ฝั่งนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย อ๋อข้างในเป็นที่ไหว้พระ เป็นสะพาน สะพานไปทางนู้น โอ้โห ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือตรงนี้เป็น ที่ประดิษฐานพระองค์พระ นะครับ ให้ มากราบไหว้ นะครับ แล้วก็มีวิว ให้ชมสวยงามมาก นี่ นะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงชั้น 6 แล้วนะครับ มีอีกชั้นหนึ่งแต่ <laughs> ไม่กล้าขึ้นไปซะงั้น นะครับ แล้วก็ข้างบนยอดที่จากที่สังเกตเห็นไกลๆก็จะเป็น น่าจะเป็นพื้นดิน น่าจะเป็นพื้นดิน นะครับ เพราะมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม ทั่วบริเวณของชั้น 7 เลย นะครับ ตอนนี้ก็เป็นชั้น 6 ทางเดินก็ไม่ต่างจากชั้น 5 ที่พูดไปเมื่อกี้คือไม่ใช่ชั้น 4 เป็นชั้น 5 นะครับ ตรงที่มีที่ผมไปไหว้พระพุทธรูปเมื่อกี้ นะครับ ชั้น 5 ตอนนี้ก็เป็น ชั้น 6 นะครับ แต่ดู บรรยากาศชั้น 6 ทางนู้น นี่คือ ทาง ที่จะต้องไป หน้าผา นะครับ ทางที่จะต้องไปก็เป็นหน้าผา เอาแหละ มาลองดูกัน <laughs> ไม่จบคลิปจนได้ เอาละไปต่อครับ ตัดสินใจใหม่ เดินไปต่อในชั้นที่ 6 ชั้นที่ 6 มาดูสำรวจทางไปพร้อมกันเลย เว้ย ดูรู้นะ เฮ้ยผมก็ถ้ากลัวก็คือจะใช้วิธีแบบ เดินชิดหน้าผาไปก่อนนะครับ โอ้ดูแผ่นไม้ดิ มีทั้งก้มทั้งเงย แล้วก็มีผึ้งหลวงหรือเปล่า คือเดินไปผึ้งก็จะเกาะตามตัวไปเรื่อยๆ ไปด้วย เมื่อกี้เดินผ่านคุณลุง คุณลุงก็ มาจากทางนี้ โอ้โห แต่แบบว่า เฮ้ย ทางมันแคบแล้วคุณลุงมายังไงอ่ะ ขนาดเราต้องแบบ ต้องก้มอ่ะ โอ้ ฮะ เปลี่ยนใช้กิมบอนเดี๋ยว ฮะ เอาละ โอ้ นะ นี่ก็เป็นทางเดินชั้น6นะครับ เพิ่มน้ำหนักให้มือ กระเป๋าเบาแต่มือหนักนะ ก็จะมีไม้เก่าๆที่เขารื้อ บ้าง คือถ้ามองลงไปมันก็เสียวจริงๆนะ โอ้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  ว้าว คือบางที่มันก็ เป็นไม้คานพาด ระหว่าง ล่อง เขาเรียกอะไรอะโอ้ย ล่องหิน คือพาดไว้ไม่ได้ค้ำไว้นะค้ำกับพาดไม่เหมือนกันนะ พาดเอาไว้ โอ้เมื่อกี้ลุงน้ำหนักเกือบ100 โลเดินผ่านมาได้ เฮ้ยแต่แบบว่ามันก็ต้องใช้ โอ้ my god โอ้ เอาละเว้ยเอาละวะ <laughs> โอ้ยอ่ะ อืม โอ้ย
เอานี้ถ่ายด้วย เอารีวิวนะ
อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นชั้น7ทางเมื่อกี้มันแปลกๆแต่ว่า อันนี้น่าจะขึ้นง่ายกว่า เราลอง ไปดู ดีกว่า ถึงชั้น7แล้ว ไป คือต้นไม้หนาแน่นเย็นสบาย ขึ้นแล้วไปลงทางนู้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอา สี่ละ ชั้น7แต่เราได้กลับมานิดเดียวเองอะ คือเราต้องไปกราบข้างล่างโอ้โหบอกเลยว่า ถ้าตกลงไปเนี่ย ลงดีกว่า ลงดีกว่า ทางที่ดีคือทางลาดยาง ลงดีกว่า